เฉพาะกล้วยเนี่ย สามารถเก็บได้เกือบทุกวันนะ เพราะมันออกไล่เลียไล่เลียงไล่เลียงกันไปเลยอ่ะ กูเจอแล้วไอ้จ่า
แล้วมันก็
อะไรวะ
ไอ้จ่าเขมรน่ะเหรอ
จ่าหัวครกนี่ไง
จ่าทำไมอ่ะ
นี่ไง มันทำหัวปีร่วงไว้ตรงนี้ไง มันยิงไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวนี่หลักเขตเรานี่ เห็นไหม
เดเลยนะเดเลยนะ6
ใช่
ไร่ก็6 ล้านดีไหม
ได้นะแต่เขาจะซื้อหรือเปล่าล่ะ
อ๋อ
100 ล้าน10 ล้าน20 ล้านตั้งไว้เถอะ
เออ
แต่เขาขายจริงๆแค่2.5 ล้าน
<laughs>
ไองานรีวิวเนี่ยคือเป็นงาน อดิเรกนะ งานหลักนี่คือรักของแต่ละสวนแต่ละบ้านไป
คุณลุงเขาบอกว่าเอาไปกินได้เลย เราก็นึกถึงน้ำพริกปลาร้าลอย ก็ตีถ้าวิ่งมาเส้น340ศรีประจันเข้ามาตัวดอนเจดีย์
อันนี้จับพิกัดดอนเจดีย์4 กิโลมา
เออ
จากเซ็นทรัลเวสเกตก็อยู่ที่ประมาณ120เดี๋ยวเขาจะหาว่าติดแผงใช้ไม่ได้หรือเปล่า
ไม่ได้แล้วน้ำจะไหลยังไงล่ะเอ้ยหนูเนี่ย
เอาสายยางมาใส่อันนี้อย่างดีนะครับ
3 2 1
นี่เห็นไหมอย่างดีครับ ใช้ได้ทั้งปี สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เหยี่ยวที่ดินครับมีที่สวยๆมาฝากอีกแล้ววันนี้6 ไร่ เป็นสวนผสมมีผลไม้หลากหลายมะพร้าวตะขบ มะละกอมะม่วงนี่ 80% เลย ตัวกระสู้ตัวกระหังตัวอะไรผสมให้หมดเลย
เฮ้ย <laughs> เอาเลยกันนะ
<laughs> เอาแล้ว
กำลังนี่เลยน้ำแรงป่ะ
นะ
พอได้นะ
วันนี้มันแดดขนาดแดดไม่แรงน้ำมันมาจากนี่แผงโซลาร์เซลล์
เออ
นั่นแน่กำลังจะบอกว่าแปลงนี้มีสวนมีแผงโซลาร์เซลล์ให้ด้วย
เออ
มีบ่อบาดาลครบนะครับ เป็นสวนมะม่วง หลักๆที่เหลือก็คือแซมบ้างเล็กน้อยมีมะละกอมีมะพร้าวมีกล้วย มี อย่างอื่นมีพื้นที่ถมแล้วเตรียมสร้างบ้านได้
มะเขือพวงอยู่ต้นนึง
มะเขือพวงแต่ลูกเยอะ
<laughs> เอามากินแล้ว
ไฟฟ้าประปาครบเพื่อนบ้านมี
นี่ไงปลาตาเนี่ย
ถ้าใครที่ชอบอยู่ในชุมชน ที่มีเพื่อนบ้านเยอะไม่เหมาะ
ไม่เหมาะ
แปลงนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่ชอบแบบสันโดษเงียบสงบ แต่ไม่เปี่ยวไม่วังเวงแปลงนี้เหมาะ
แต่ก็เสียมีอยู่นะ
เสียคือ
ถนนมันแคบไปหน่อย
ถนน3 เมตรครับผมบอกกันทางเข้ามาเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตนะ แต่ของเราจะลงจากคอนกรีตมา400 เมตรเป็นถนนหินคุก
400เมตร
รถสวนไม่ได้นะครับ ต้องมันจะมีช่องหลบของใครของมันอยู่แต่มันเข้าออกได้3
มีจังหวะ
ทาง
โอ้
มันเข้าออกได้3 ทาง
และ
ก็ลองมาชมถ้าเกิดใครรับได้ในเรื่องข้อเสียรู้สึกจะมีข้อเดียวที่เหลือ
ข้อเดียว
ข้อดีก็ไม่มี
ข้อเสียตอนนี้คือฝนมันตกแล้วหญ้าเริ่มขึ้นอีกแล้ว
แปลงนี้ถ้าใครดู teaser นะครับลุงอื่นเขาจะนำทีมงานมาตัดหญ้าไว้
<laughs>
นะครับ6 ไร่เต็มเลยนะ
เอา
อยู่ที่ตำบลหนองสาหร่าย
อ๋อ
อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี
อ่ะ
มะม่วงเป็นมะม่วงสายพันธุ์น้ำดอกไม้สีทอง
เกือบจะทั้งหมด มันมีแก้วขมิ้นอยู่ไม่กี่ต้นหลัก
2 ต้น
ไม่แน่ไม่
ช่างจะไปนับอีกเนาะ
<laughs>
เขียวเสวยมีบ้างนิดหน่อยนะครับไม่เยอะแต่หลักๆคือน้ำดอกไม้สีทองทั้งหมด อายุมะม่วง4
สี่
ปี
จะบอกว่า4-5 ปีกำลัง
อะไรอ่ะกำลังเตาะ
อ๋อ
อ๋อ แปลงนี้ปลูกมะม่วงมาแล้ว4 ปีเจ้าของได้เก็บผลผลิตไปแล้ว ได้ขายด้วย
ขายด้วย
แล้วตอนนี้เหตุผลที่ขายคือ เจ้าของอายุเยอะ เดินไม่ค่อยไหวนะครับปวดหัวเข่าแล้วมันก็เลยบริหารสวนเองไม่ได้
ใช
จะให้เขาเช่าก็ไม่มีเวลามาดูแล
่
มาหมายถึงมาดูแลมาเหิน มาทำสัญญามาเก็บค่าเช่าแล้วก็
โอ้
ไปไปมาๆเงี้ยคือไม่สะดวกเลยก็เลยตัดปัญหา
ไม่สะดวกอะ ก็เดินยังไม่อยากจะไหวแล้วว่าเข่าแล้วขับรถมามันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไหมล่ะ
ตัดปัญหาคือขายดีกว่า จะได้ไม่เป็นภาระด้วย
เผื่อจะเอาเงินก้อนหนึ่งไปรักษาหัวเข่าด้วย
ง่ายนิดเดียว
ทำไมอ่ะ
ตัดออก
<laughs> จะบ้าเรื่อยคนนะไม่
ผมว่าแปลงนี้มันก็อุดมสมบูรณ์เนาะเราดีกว่าซื้อที่ดินเปล่าแล้วเริ่มต้นปลูกใหม่ มันจะตายจะรอดหรือยังไงเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีต้องมาประคบประหงมดูแลกันอีกเยอะ
บางคนนี่ปีแรกเนี่ยปลูกไว้200 ต้นนะตายไป190แล้ว
เหลือ10 ต้นหนอนกินอีก
เนาะโอ้โห เจอแดดเจอภัยแล้งแต่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวภัยแล้งนะ
ทำไมอะ
เพราะว่านี่สระน้ำเนี่ยไม่มีแห้ง
ลึกนะครับอันนี้ลึกนะเขาเลี้ยงปลาอยู่นะ
ลึกสิลึก ปลามีปลา
ถามว่าปลาเจ้าของไม่มาอยู่หายไหมไม่หาย
เพราะว่ารู้อึ่งไม่มาก็เลยไม่หาย
ใช่ วันนั้นลูกมาตัดหญ้าก็เล่นไปสักหนึ่งกระถางละ
<laughs>
มีร่องน้ำทั้งหมด5 ร่องน้ำ
5 หรือ 6 1 2 6 ร่อง
6เหรอ หน้ากว้างเนี่ยมันติดถนนเอาด้านติดถนนเนาะ ประมาณ90 เมตร
90ได้
เพื่อนบ้านหลังสุดท้ายอยู่นู่น อีกด้านหนึ่งนี่ติดกันนาเขา120 เมตร
ประมาณนั้น
แนวต้นกล้วยเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดู บรรยากาศดีนะครับถ้าใครแบบชอบธรรมชาติชอบความเงียบสงบแปลงนี้เหมาะ
คือทำเกษตรมันต้องมา เอะอะโวยวายกันนักหนาใช่ไหม
ใช่ แบบพอเพียงแล้วเพียงพอ เนี่ย
หรือหาคอนเสิร์ตมาลงให้มะม่วงมันดู
<laughs>
ลูกจะได้ดก
มันขาดการดูแลบำรุงนะครับถ้าเกิดดูแลบำรุงดีๆเนี่ยมันก็ให้ผลผลิตเยอะแหละเหมือนคนแหละ
ก็ปีนึงอ่ะปีนึงอ่ะเอาพูดง่ายๆเลย
มะม่วงบนคันเนี่ยปลูกไว้3 แถวนะครับ ห่างกันแถวละ3ไอ้ต้นละ3 เมตร
ได้เปล่า
ได้
ได้
3 เมตร
แล้วคิดดูอ่ะ7 ร่อง โอ้โห
อะไรอ่ะ
2 4 6 โหเกือบ600ต้นเลยป่ะ
ตีง่ายๆเป็นไร่หนึ่ง100ต้นโดยเฉลี่ย
เนาะ เออ
แต่นี้เราตัดร่องน้ำตัดที่ว่างไปก็อยู่ที่ประมาณ500ได้มีแน่นอน
จะ เนาะ
เผื่อกล้วยเผื่ออะไรไป
อืม
กล้วยก็ไม่มีหายนะครับจนเจ้าของเขาต้องให้พี่ข้างบ้านอ่ะตัดไปกินแล้วมันก็
กูเจอแล้วไอ้จ่า อะไรวะ
ไปจากเขมรนั่นเหรอ
จ่าหัวครกนี่ไง
ทำไมอ่ะ
นี่ไง มันทำหัวปีร่วงไว้ตรงนี้ไง มันยิงไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวพี่ต้องคอยห้ามพี่ไหมเดี๋ยวพี่จะเอาหัวปีไปทุ่มใส่มัน
<laughs>
ทำไปได้
เออ
มีแรงเยี่ยวหรือเปล่าไม่รู้
เขาเหรอ
พี่อะ
อ๋อ
อยากให้มาชมดูนะครับมันมีข้อเสียอย่างเดียวที่ผมเห็นเนาะก็คือถนนทางเข้าเนี่ย ถนนทางเข้าจากเอางี้จากอนุสรณ์ดอนเจดีย์มา4 กิโลอะ
เออ
ระยะห่างเรายืนอยู่ตรงเนี้ย เราจะมองเห็นยอดเจดีย์สีขาวเลย
เพราะตรงนี้บังซะแล้ว
เดี๋ยวบินโดรนให้ดูก็จะเห็นครับ
เข้าตัวดอนเจดีย์
อันนี้จับพิกัดดอนเจดีย์4 กิโลมา
เออ
จากเซ็นทรัลเวสเกตก็อยู่ที่ประมาณ120
จะต่อนะจะต่อนะ
ประมาณนั้น ผมว่ามันอายุมะม่วงมันก็โอเคกำลังดี
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดเรายังมาปลูกอย่างอื่นเสริมเพิ่มเข้าไปอีกมันก็ยังมีพื้นที่ว่างเยอะ
อืม แล้วไม่ได้พาไปดูมะกอลูกยาวๆเลยอันนี้ก็เนี่ยเห็นไหม เริ่มมันเนี่ย
ยังไม่มีลูก
นี่ไงมีแล้วนี่ อันนี้น่าจะลูกไม่ยาว
เนี่ยถ้าเป็นผมนะผมจะลงมะละกอเยอะๆนะมะละกอขายได้นะลูกละ 10 บาท
ฮอลแลนด์นะเนาะเมื่อก่อนในฮอลแลนด์เนี่ย
ใช่ ฮอลแลนด์แขกเต้า
แขกดอย
แขกดำ
อ๋อเหรอ
ถูกแล้ว
<laughs> แขกดอยมีไงวะ
เนี่ยน้ำดอกไม้เนี่ยไอ้ฝนตก
<laughs> เรา
อันนี้ตัวอย่างเดินแค่ร่องเดียวนะเพราะจะให้เดินทุกร่องมันเป็นไปไม่ได้หรอก
โอ้โห
มะม่วงนี่เหมือนกันหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูสวนกล้วยอีกทีนึง
อ่า
น้ำน่ะน้ำในสระนะครับมันสามารถใช้ได้ทั้งปีไม่มีแห้งเพราะเขาขุดลึกพอสมควร
อืม
จริงๆเจ้าของเตรียมเอาดินในสระนั่นแหละ ไปถมเตรียมสร้างบ้านไว้หลังเล็กๆตอนแรกแกจะสร้างบ้านไว้อยู่เอง แล้วจะตอนนี้ก็เลยอย่างที่บอกครับ ปัญหาเรื่องสุขภาพ
70 กว่าแล้วมั้งใช่ป่ะ
เนี่ยโซนนี้จะเป็นโซนกล้วยกล้วยนี่ เขาไม่ได้ แยกหน่อออกมันก็เลยดูกอใหญ่นะครับ
แน่น
แน่นเลย เนี่ยดูดิ เนี่ยก็แก่แล้วนะ
เฉพาะกล้วยเนี่ยสามารถเก็บได้เกือบทุกวันนะ เพราะมันออกไล่เลียไล่เลียงไล่เลียงกันไปเลยอะ กล้วยนี่ก็ตอนนี้หวีเท่าไหร่
25ละ
25นี่นะ
บางช่วงกล้วยขาดตลาดก็มี
เออ
ใช่
อันนี้คือเป็นรายได้เสริมไปเลยกล้วยเนี่ยนะ
ใช่ คือมีเงินรายวันอะ
เออ
ถ้าอยู่อย่างเงี้ย มีเงินรายวันรายสัปดาห์รายเดือนรายปีมันอยู่ที่ท่านวางแผน
ก็เนี่ยคันล่องคันสวนเนี่ยคุณก็เอากะเพราเอาโหระพาปลูกตะไคร้ปลูก
ผักคุมดินเนาะ
เออแล้วมันก็สามารถเก็บได้อีกอ่ะ
ฟักทองแฟงแตงกวา
ได้หมด
มะระขี้นก
ได้หมด
เนี่ยด้านข้างเขาทำนากัน นี่ แนวนี้120 เมตรนะ
ได้ก็ได้
มาดูบรรยากาศดิ
เจ็บหัวซะแล้วสิ
ทำไมอ่ะ
ผมหยิก
<laughs> ว่าจะไม่เล่นแล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อย
เห็นไหมร่องมันเหมือนกันหมดนะครับเมื่อกี้ผมเดินตัวอย่างบางคนก็บอกว่าเดินเฉพาะเรื่องร่องเอี่ยมๆสวยๆอะดิเอาดู
ก็เหมือนกันนี่แน่
มะม่วงเหมือนกันนี่แหละ
แต่มันแค่รูปทรงกิ่งก้านมันอาจจะไม่เหมือนกัน โอ้
จะเดินชนแล้วนี่กล้วย
อยู่แถบนี้กี่หวีเนี่ย
สามเครือเข้าไปแล้ว
เดินเข้าไป
นี่
ตรงนี้นะสามในฝั่งขวาก็มีนู่น
ก็บอกแล้วถ้ามีขโมยนะมันคงไม่เหลือหรอก ใช่ไหม
นู่นข้างในนู่นก็มีนู่น
นี่ นอกจากเขาเจ้าของจะโทรมาว่าเอาไปกินเลยอะไรอย่างเงี้ย นี่ท้ายสวนก็จะมีบ้านอยู่หนึ่งหลังแต่เขาเข้าออกอีกทางหนึ่ง
นู่นไงทางเขานู่นน่ะ
นี่ไง เนี่ยติดกับที่เราเลย เนี่ยบ้านหลังนี้มีคนอยู่ตลอดนะครับ นี่หลักเขตเรานี่ เห็นไหม
เดเลยนะเดเลยนะ
ใช่แล้วก็แนวเนี้ยยิงตรงไปอีก90 เมตรเนี่ย
ได้
ยิงตรงเข้าไปเนี่ย
เกือบจะตุรัสเลยเนาะ
ใช่ มีบ้านคนอยู่
แล้วโฉนดอะ
คุดแดง
ราคาอะไรบอกไปยัง
อ้าว
นั่นไงนั่นไง
เท่าไหร่วิ
6 ไร่ก็6 ล้านดีไหม
ได้นะแต่เขาจะซื้อหรือเปล่าล่ะ
อ๋อ
แต่ตั้งเท่าไหร่100 ล้าน10 ล้าน20 ล้านตั้งไปเถอะ
เออ
แต่เขาขายจริงๆแค่2.5 ล้าน
เราหลอกให้ผู้ชมงงไง
งงอะไรเขาด่าแล้ววันนี้
ไปตั้งจะจบคลิปอยู่แล้ว
ไอ้ อึงไอ้จุดๆแล้วนะ นั่นนะเห็นไหม ไอ้งานรีวิวเนี่ยคือเป็นงาน อดิเรกนะ งานหลักนี่คือรักของแต่ละสวนแต่ละบ้านไป
คุณลุงเขาบอกว่าเอาไปกินได้เลยเราก็นึกถึงน้ำพริกปลาไอ้น้ำพริกอะไรนะ ปลาร้าลอย
ผมไม่ช้อยเหรอ
อ้าว ไม่มาไงไม่ถอยมาไงอ่ะ
ช้อยไหนวะ ช้อยนางรำโอ้ยอันนี้แก่แล้ว
ถึงว่าจะเห็น
เนี่ย
หัวงอกๆอยู่
แก่ยัง
เริ่มละเริ่มละ
เห็นไหมเยอะท่านคิดดูดิถ้าท่านตัด ขายหวีละ15 บาทอ่ะ
ไม่ต้องถึง25นะ
10 หวีก็100 กว่าบาทแล้ว20 หวีก็200 กว่าแล้วอันนี้คือเป็นเงินรายวัน
แล้วอันเนี้ยไม่ต่ำกว่า10หวีไม่ต่ำกว่า10เครือ
10 เครือเครือละอันตีอย่างน้อย6 หวีขึ้นไป
6 6
เป็นเงินเครือละ100อ่ะตีเป็นเงินเครือละ100ง่ายๆเลย10 เครือก็1,000แล้วถ้ามันจะมีรายได้ต่อวันวันละ1,000แล้วรายอาทิตย์ล่ะนู่นถ้ามีผักเก็บผักปลูกผักขายเป็นรายอาทิตย์ไปอีก
ในร่องก็มีผักบุ้งนะ
แล้วรายเดือนล่ะ
มะละกอไง
ได้หมดอ่ะแล้วกล้วยก็วนกลับไปอีกมันก็เป็นรายวันได้รายอาทิตย์ได้รายเดือนได้หมดเลย
ได้หมด
ถ้าเป็นรายปีล่ะนี่ไง
แล้วถ้าเราทำออกนอกฤดูอ่ะ
นี่ไง เงินก้อนทั้งนั้น
บางคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวซื้อที่เปล่ามาปลูกใหม่
โอ้
กว่าจะได้ถึง4 ปีนี้
มันก็ได้เหมือนกันแต่4 ปีไง นี่เราพยายามจะคิดแทนในจากประสบการณ์ที่เราอาบน้ำอาบอบนวดมาก่อน
ใช่ ประสบการณ์การ <laughs> ประสบการณ์
ฮะ ลุงอึ่งอาบอบนวดมาก่อนอยู่แล้ว
อาบน้ำไอ้ปลาปลาเมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
แม่
เอาประปามี
กูจะมีตังค์ไปอาบอบนวดหรือวะ
ไฟโซลาร์เซลล์มี ไฟฟ้ามีทุกอย่าง
มะม่วงก็มีกล้วยก็มีพร้อมให้ผลผลิตได้ด้วย
อินเทอร์เน็ตยังไม่มียังไม่ถึง
เอาอยู่ที่ไหนยังไม่ถึง
แต่ว่า ข้อเสียที่ผมเห็นเลยนะคือถนนแคบเท่านั้นถ้ารับได้เรื่องนี้จบ แต่ว่าโอ้โหความถี่ท่านคงไม่ขี่เข้าออกทั้งวันหรอกมั้ง
โอ้โห
แล้วคนแถวนี้เรามีบ้านอยู่ไม่กี่หลังเองเนี่ยในซอยเรา
ก็ข้างในเมื่อกี้เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ส่วนใหญ่เขาจะใช้มอไซค์ครับไม่มีรถใหญ่ ถ้ามอไซค์สวนกันได้สบาย ถ้ามอไซค์สวนไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อแล้ว
ไม่ต้องเอาไม่ต้องแล้ว เหมือน
<laughs>
ส่วนไม่ได้มันไม่ที่ตาบอดเลยไง
เปิดตู้นะ control ดิ control
โอ้โห
เดี๋ยวเขาจะหาว่าติดแผงใช้ไม่ได้หรือเปล่า
ไม่ได้แล้วน้ำจะไหลยังไงล่ะเอ้ยหนูเนี่ย
เอาสายยางมาใส่อันนี้อย่างดีนะครับ
3 2 1
เนี่ยเห็นไหมอย่างดีครับ ใช้ได้ทั้งปี นี่หลายปีแล้วเจ้าของไม่เคยมาเช็ดทำความสะอาดแผงเลยมันก็เลยไม่แรง เอาจริงๆมันต้องเช็ดทำความสะอาดมัน
แล้วแดด แต่วันนี้แดดหุบด้วยวันนี้แดดน้อยด้วย
ต้องให้รับ ใช่ ต้องให้รับแดดดีๆ เอาเป็นว่า6 ไร่อยู่ที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ยกแปลงเลยเนี่ย2.5 ล้านเอาไปเลยไม่ต้องทอน
แล้วไม่ต้องออกค่าโอนไม่ต้องอะไรเจ้าของ
ไม่ต้องอะไรออกให้ทุกอย่างออกจากพื้นที่ไปให้หมดเลย ไป ฝนมาหนักแล้วเริ่มจะหนักแล้วไปบ๊ายบายนะครับใครดูจบก็ขอให้ร่ำรวยโชคดีทวีคูณรวยแล้วก็ขอให้รวยอีกรวยจนน่าเกลียดรวยจนอิจฉา
ครับ
รวยจนเบื่อ
รวยจนไม่อยากจะให้ลุงอึ่งมารีวิวแล้วน่ะ
ไปแล้ว